สวัสดีครับ พบกับผมพี่เก่ง Channel วันนี้ผมจะมากินนี่เลย เห็นไหมครับนี่มันคือเย็นตาโฟโอ้โงยโงยโอ้ยจะอดกินก่อนได้เนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะแล้วจะไม่ได้กินนะครับเห็นไหมเย็นตาโฟนะครับท่านผู้ชมเปิดสีสันน่าอร่อยไหมล่ะนี่ ดูดิ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหมเพราะผมก็ไม่ได้กินนานแล้วนะครับนี่เย็นตาโฟ เย็นตาโฟมีหมูมีอะไรหัวไชเท้าเธออะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองกินดูเด้อว่าโอ้นานหลายปีมากเลยเนาะแต่ตอนนี้ผมก็โอ้จะเฒ่าแล้วแหละหรือก็เฒ่าแล้วก็ไม่รู้แหละ นี่ครับก็เลยโอ้นานมาก10ปี20ปีแล้วครับมากินทีนึงนี่ ป๊าดคักเกินนี่ครับ นะครับเดี๋ยวก่อนจะไปกินก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพี่เก่ง Channel ด้วยนะครับ งั้นเราก็มาลองชิมกันเลยเนาะ ดูดิว่าสีสันน่าอร่อยไหมปื๊ด อืม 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 โอเคอยู่เลย มันก็จะออกเปรี้ยวๆด้วยทุกคน นี่โอ้มีตอนนั้นนี่อะไร มันคืออะไรนี่หมูเนี่ย อืม อืม โอเค น่าอร่อย โอ้ แซ่บ อืม ต้องซดน้ำได้เนาะ เย็นตาโฟ แต่ผมก็แปลกใจว่าทำไมเขาถึงต้องเรียกเย็นตาโฟ ผมก็ไม่เข้าใจกัน เพื่อนๆคนไหนรู้ท่านผู้ชมคนไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าทำไมเขาเรียกเย็นตาโฟ ไม่ก็คือไม่เรียกไอ้ก๋วยเตี๋ยวหรือไม่ก็ไอ้วุ้นเส้นเส้นนางรอดอะไรใช่ไหมเขาเอาไอ้เส้นนางรอดเนี่ยนะเส้นวุ้นเส้นใสๆเนี่ยมาทำ ผมก็ว่านั่นแหละ อืม อันน้ำมันอร่อยกว่าเส้นเนาะน้ำมันอร่อยกว่าตอนไหม อืม แซ่บโอ้มีพริกดา อืม โอ้ชุ่มคอ อืม อืมอร่อย เอาละครับคลิปนี้ก็ คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชม ก็ มากิน มันมากินอยู่อ่ะ คนดูเนาะเอ้ยมีอะไรก็มากินอวดกินโชว์วันนี้ป๊าดนี่นะครับ ก็ ยังไงดีล่ะก็ต้องคงต้องจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมครับคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมากินให้ดูหรือจะพาไปกินอะไรก็ติดตามรอเราชมได้นะครับ แต่ที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพี่เก่ง Channel ด้วยนะครับผมแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็มาดูกันหลายๆนะครับเด้อ <laughs> กดไลค์กันเยอะๆสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน มันไม่เย็นมันไม่ร้อนเอ้ยไม่ใช่ไม่เย็น มันไม่ร้อนแล้วครับทุกมันเย็นแล้วเพราะว่าซื้อใส่ถุงเอาไว้นานแล้วแหละ อืม นี่ อืม อร่อยเอาแค่นี้แหละครับไปกินข้าวก่อน